นำโดยทางด้าน ชุดเหย้าของสโมสรนะครับในคอลเลกชันชุดเหย้าของสโมสรครับสีแดงสดใสทีเดียวครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ได้เห็นชมหน้าครับเราจะมา ทำความรู้จักคอลเลกชันชุดเหย้าสีแดงขึ้นบนเวทีครับ ผู้เล่นหมายเลข6ครับนำโดยผู้เล่นหมายเลข6คุณกฤติเดชทรงบัณฑิตครับ
ค่ะ ผู้เล่นหมายเลข 14 คุณนราพงษ์ชวดพงศ์ค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข32คุณอธิปัตย์สายผาครับ
ผู้เล่นหมายเลข 9 คุณณัฐพงษ์มะลิวงศ์
ผู้เล่นหมายเลข30คุณณัฐพงศ์กรุณาครับ
ผู้เล่นหมายเลข 16 คุณธีรวัฒน์อนุยัน
ผู้เล่นหมายเลข69คุณอภิสิทธิ์ยุติมิตรครับ
ค่ะและผู้เล่นหมายเลข 5 คุณวชิรวิทย์เผ่าพันธ์ค่ะ
นี่เป็นคอลเลกชันชุดแรกครับชุดเหล่านี้อีกครั้งครับทั้ง8คนนะครับ และต่อไปครับชุดเยือนของสโมสรนะครับ ภายใต้คอลเลกชันสีเหลืองครับ
สีเหลือง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีก8นักเตะในชุดนี้ครับ
ค่ะเสื้อสีเหลืองกางเกงสีเหลืองถุงเท้าสีเหลืองนะคะ
นำโดยคนแรกครับผู้เล่นหมายเลข13คุณทวัฒน์บุญสร้อยครับ
ผู้เล่นหมายเลข 15 คุณจิรทีพเหมือนวงธรรมค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข4ครับคุณอนุวัฒน์แสงเพ็ง
11 คุณเจษฎาโคตัดสาค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข7ครับคุณจิรวัฒน์เข็มทอง
ผู้เล่นหมายเลข 11 นะคะ คุณพัสวัฒน์ระยับศรีค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข19ครับคุณพิสิทธิ์โพพันธ์
และผู้เล่นหมายเลข 10 คุณอนุวัฒน์เทียนแก้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง8ท่านอีกครั้งครับ ชุด แข่งที่3ของสโมสรครับ ชุดสีเขียวขาวครับสวยงามทีเดียวนะครับ
นะคะผู้เล่นหมายเลข 12 คุณกิติรัตนวรรณค่ะ
ตามมาด้วยผู้เล่นหมายเลข33คุณอาริฟหะยีครับ
ผู้เล่นหมายเลข 47 คุณเถลิงรัตน์ส่งเสริม
ผู้เล่นหมายเลข 72 คุณศิริวัฒน์วงขันครับ
ผู้เล่นหมายเลข 23 คุณสุรพัฒน์วัจนาค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข 18 คุณกฤษกรบุญใสครับ
และผู้เล่นหมายเลข 17 คุณพีรพงษ์ชนะงามค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพวกเขาเหล่านี้อีกครั้งครับ และมาถึงคอลเลกชันสุดท้ายนะครับตำแหน่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่คอยปกป้องการทำประตูของฝ่ายตรงข้ามครับขอเสียงปรบมือ3ผู้รักษาประตูของสโมสรครับ
ค่ะมาในชุดสีน้ำเงินและสีดำนะคะ ผู้รักษาประตูคนแรกค่ะหมายเลข 25 คุณวิทยาทองคำ
ผู้รักษาประตูหมายเลข1ครับคุณธนโชติสุขอ้วนครับ
ผู้รักษาประตูหมายเลขที่ 26 นะคะ คุณนิติภูมิชาสุดค่ะ
เป็นของสโมสรศรีสะเกษซิตี้เรียบร้อยนะครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางด้านผู้บริหารสโมสร รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเชิญขึ้นด้านบนเวทีครับ เพื่อร่วมบันทึกภาพกับผู้เล่นของสโมสรศรีสะเกษซิตี้ครับ ตามมาด้วยคุณสุพนัทนามวงศ์นะครับคุณกัตรองประธานสโมสรครับ
ค่ะคุณสโมสรอุบคำค่ะผู้จัดการทีมค่ะคุณน็อตค่ะ
แล้วก็คุณวุฒิชัยตาทองผู้จัดการทั่วไปนะครับ
ค่ะคุณเกียรติชนหนองคูนะคะผู้อำนวยการสโมสรค่ะ คุณจิรวัฒน์ทองลือนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะคุณสมศักดิ์วงใหญ่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะคะ
คุณจตุพงษ์โคตรเมืองนะครับแล้วก็คุณวัชรากรสังเกตจิตนะครับ30ผู้เล่นรวมถึงทีมงานผู้ฝึกสอน และผู้เล่นของศรีสะเกษซิตี้และผู้บริหารสโมสรรวมถึงผู้ฝึกสอนครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยค่ะ
พิธีกรคู่ผมเสดิร์ดเลยนะครับ ขอเชิญท่านแขก สื่อมวลชนทุกท่านนะครับบันทึกภาพได้เลย เก็บภาพหมดไหมครับ
รอให้ท่านสื่อมวลชนนะคะได้บันทึก